สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความสมดุล ในการจัดภาพหรือการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ความสมดุลหมายถึงความเท่ากัน เสมอกันของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในผลงานทัศนศิลป์ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ความสมดุลในเรื่องของน้ำหนักภาพ หรือความสมดุลในเรื่องของขนาดของสิ่งต่างๆในภาพเป็นต้น ขนาดหมายถึงลักษณะของวัตถุที่จะวาดหรือมีลักษณะใหญ่เล็กกว้างยาว ตามที่เรารับรู้ได้จากการมองเห็นของเราด้วยสายตาเช่น วัตถุชนิดเดียวกัน แต่มีขนาดเท่ากัน แต่วางอยู่ในระยะที่ต่างกันก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เช่น วัตถุที่อยู่ใกล้ ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเท่ากับวัตถุที่อยู่ไกล แต่วัตถุที่อยู่ใกล้ก็จะมีขนาดใหญ่ ส่วนวัตถุที่อยู่ไกลกว่าก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ยิ่งไกลเท่าไหร่ขนาดก็จะยิ่งลดเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าดูสังเกตดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพผลไม้หุ่นนิ่งนะครับ เรามาดูว่าภาพนี้มีความสมดุลหรือไม่นะครับ อันที่หนึ่งที่คุณครูบอกเมื่อกี้ว่าให้นักเรียนดูน้ำหนักของภาพนะครับ ขณะนี้ภาพมีผลไม้ทั้งหมดสี่ผลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าภาพนี้มีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่ ให้นักเรียนดูที่บริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้ ด้านซ้ายด้านขวามือนะครับ ต้องเท่ากับบริเวณพื้นที่ว่างด้านซ้ายมืออ่านะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ว่าง ทั้งสองด้านนี้ต้องเท่ากันอ่าก็จะถือว่าภาพนี้มีความสมดุลนะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ว่างด้านบน คือตรงนี้บริเวณด้านบนนี้กับบริเวณด้านล่าง ก็ต้องมีพื้นที่ว่างเท่ากัน ก็แสดงว่าภาพภาพนี้มีความสมดุล จากนั้นน้ำหนักภาพก็จะอยู่ที่ตรงกลางนี้นะครับ เห็นไหมครับอ่าเนี่ยนักเรียนสังเกตดูนะครับ นี่คือวิธีการจัดภาพให้เกิดความสมดุลนะครับ ให้เกิดความสวยงามสมบูรณ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกจัดภาพ ให้มีความสมดุล ด้วยตัวนักเรียนเองนะครับ ก็ให้นักเรียนถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับก็ให้นักเรียนสามารถที่จะดู คลิปวิดีโอนี้อีกรอบ หรือหลายๆรอบก็ได้จนกว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนปฏิบัติลงมือทำกิจกรรม ใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำโดยการต่อเติมภาพ ให้ มีความสมดุลต่อไปนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เราพบกันแค่นี้นะครับ ชั่วโมงหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ